วันนี้จะมาต่อแผงวงจรนี้นะคะ อันนี้ก็คือ หรี่ไฟนะคะ แล้วก็เปิดไฟ เดี๋ยวเราจะมาถอดแล้วก็ทำใหม่พร้อมกันค่ะ ถอดเบาๆค่ะแพงมาก ถอดทีละสายนะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีสายไฟนี่ค่ะ แล้วแต่เรานะคะจะเอาสีอะไร5เส้นค่ะ แล้วก็มีหลอดไฟ1หลอด โอห์ม1ตัวนะคะ นี่ค่ะจะเป็นโอห์มสีนี้ แล้วก็มีตัวนี้ค่ะ แล้วก็มี บอร์ด มีสายไฟแล้วก็แผงวงจรค่ะ วิธีแรกนะคะ เราก็จะมาเอาสายไฟค่ะ ต่อไปที่แผงวงจรค่ะ เอาสาย สั้นไว้ข้างบนนะคะ แล้วก็เอาโอห์มต่อค่ะ เอาด้านสีแดงนะคะ ต่อชิดๆกับขา สายไฟข้างบนค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะคะ โอ้ my god อ่ะเอาเลยค่ะ ขออภัยค่ะ แล้วก็เอาอีกขาหนึ่งของโอห์มนะคะ ไว้ที่ขั้วบวกของ ด้านบนค่ะ อย่างนี้ค่ะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็ตัวต่อตัวนี้ หันด้านนี้นะคะ แล้วก็วางเลยค่ะช่องไหนก็ได้ค่ะ แล้วก็มาต่อสายไฟกันนะคะ หยิบขึ้นมา3สายนะคะ เอาที่แบบหยิบมองง่ายๆนะคะ เอาอันนี้ดีกว่า นี่ค่ะ สีแดงนะคะ เราจะเสียบไว้ที่ริม เราต้องเสียบให้ตรงกับขาของตัวนี้นะคะ มันจะมี3ขา เอาที่แบบเราจำง่ายๆ แล้วก็ สายไฟอีกเส้นหนึ่งนะคะ ก็เสียบที่ขาด้านล่างของ หลอดไฟค่ะ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งเสียบอีกข้างหนึ่งของโอห์มนะคะ สีแดงริมตัวนี้นะคะ ก็เสียบข้างๆโอห์ม แล้ว ตรงกลางนะคะ เสียบ ตรง A5 ค่ะ สีส้มนะคะ เสียบตรง 5 โวลต์ค่ะ แล้วก็สายดำข้างโอห์มอีกสายนึงนะคะ เสียบตรง GND ค่ะ ตัวที่2แล้วก็ข้างล่างหลอดไฟนะคะ เสียบ ตรง-3อีกฝั่งหนึ่งของบอร์ดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเสียบเข้าคอมนะคะ เดี๋ยวเราจะลองมารีบอร์ด1ครั้งนะคะ มารีบอร์ดค่ะ เมื่อกี้ผิดพลาดนะคะ ไฟไม่ติดแต่ว่าอันนี้ติดแล้วเพราะว่าเราเสียบอันนี้ไม่ตรงกับ ขาของนี่นะคะ แต่ว่าเราแก้แล้วค่ะ อันนี้ก็คือติดลองดีโค้ดอีกรอบนะคะ นี่ค่ะ ไฟติดแล้วเราลองมารีนะคะ ดับ ก็นี่ ขอบคุณค่ะ